นี่คือสีหน้าแมวที่ยังไม่รู้ตัวว่าจะโดนอาบน้ำ ไปอาบน้ำกันครับ จะได้สะอาดเนาะ อืม
เริ่มแรกก็มีเสียงโวยวายมาหน่อยนึงแล้วค่ะสำหรับเราตอนอาบน้องเนี่ยไม่ยากเท่าไดร์เป่าขนค่ะน้องไม่ยอมให้เราไดร์ขนให้เลยค่ะจะวิ่งหนีตลอดแล้วก็ขู่ที่บ้านเลยต้องมีเครื่องเป่าขน
อะไรเนี่ยผมนอนอยู่ดีๆโดนจับอาบน้ำเฉยเลยวัยรุ่นเชงเลย
วันก่อนพาน้องไปออกงานมานะคะไปเจอคนเยอะเลยอีกวันเราก็เลยอาบน้ำให้น้องเราจะอาบวันที่มีแดดเท่านั้นนะคะแล้วก็ตอนเย็นเราจะไม่อาบเพราะอาจจะทำให้น้องเสี่ยงเป็นหวัดแล้วเราก็ใช้น้ำอุ่นอาบให้น้องนะคะเราเคยใช้น้ำอุณหภูมิห้องน้องดิ้นน้องร้องแต่พอใช้น้ำอุ่นน้องดูโอเคค่ะ control ง่ายขึ้นนี่ขนาด control ง่ายแล้วนะคะก็ยังมีการสะบัดอยากจะออกไปจากตรงนี้
ขนาดน้ำอุ่นยังรู้สึกเย็นว่าบาบเลยมีเร็วๆเลยนะ ผมจะไปแล้วปล่อยผมไปเถอะโอ้ยผมไม่ชอบให้ขนเปียกเลย
เราจะไม่อาบส่วนหัวนะคะส่วนหัวเราจะใช้ผ้าเปียกเช็ดเอา
ช่วยด้วยช่วยเอาผมออกไปจากตรงนี้ที
เราพยายามอาบให้เร็วที่สุดนะคะแต่ว่าตอนล้างแชมพูออกอ่ะต้องล้างให้สะอาดเลยใช้เวลาหน่อย
โอ้ยไปปล่อยผมไม่ไหวแล้วผมจะออกไปโอ้ยโอ้ยผมไม่อยากอยู่ตรงนี้หมดสภาพเลย
แล้วก็จะเอาผ้าชามัวซับน้ำจากขนน้องนะคะผ้าเนี่ยดีมากมันจะช่วยซับน้ำออกมาได้เยอะมากเลยค่ะพอมันแห้งมันจะแข็งมากแต่พอมันเปียกน้ำมันก็จะนิ่มนะคะเราก็ใช้แบบแข็งๆนี่แหละมาซับเลยแล้วก็จะใช้ผ้าขนหนูซับอีกทีค่ะวิธีนี้ทำให้ขนน้องแห้งเร็วขึ้นมากๆ แล้วเราก็จับใส่ตู้เป่าขนไปเลยค่ะทั้งที่เปียกแบบนี้เลยเราก็พยายามซับน้ำออกมาให้มากที่สุดแล้วนะตู้เป่าขนของ Petkit นะคะจากร้าน Yumiko the Cat เราก็โดนป้ายยาต่อมาอีกทีค่ะว่าเครื่องตัวเนี้ยเป่าขนแห้งเร็วซ้ายมือจะเป็นอุณหภูมินะคะอันต่อมาจะเป็นแรงลมแล้วก็อันนี้เป็นเวลาค่ะแล้วก็ปุ่มสตาร์ทปุ่มเปิดปิดไฟปุ่มล็อกเราจะตั้งเวลาไว้หกสิบนาทีค่ะหรือว่าหนึ่งชั่วโมงแล้วก็แรงลมระดับหกเป็นระดับสูงสุดเลยแล้วก็ตั้งอุณหภูมิไว้ที่สามสิบแปดองศาค่ะ อุณหภูมิตั้งต่ำสุดได้สามสิบหกองศาค่ะสูงสุดสี่สิบองศานะ พอตั้งค่าทุกอย่างเสร็จแล้วก็กดปุ่มสตาร์ทได้เลยทีนี้เครื่องก็จะล็อกอัตโนมัติให้เลยนะคะถ้าเราจะปรับอะไรเพิ่มต้องกดปลดล็อกก่อนนะคะโดยการกดที่ล็อกสองทีเราจะปิดไฟเพิ่มเวลาหรือว่าลดแรงลมก็ได้ค่ะสำหรับคิรัวชิลกับเครื่องนี้มากค่ะไม่ร้องไม่ตะกุยไม่โวยวายเลยน้องก็เลียขนตัวเองไปพลางๆนะคะให้แห้งเร็วขึ้น เป่าไปประมาณยี่สิบนาทีแล้วก็เอาผ้ามาซับน้องอีกนะคะแล้วก็หวีขนให้น้องด้วยถ้าใครทำวิธีนี้บ่อยๆนะคะจะยิ่งทำให้น้องขนแห้งเร็วขึ้นแต่เราทำแค่ครั้งเดียวกับการเป่าขนครั้งนี้เราแค่อยากรู้ว่าถ้าทำครั้งเดียวอ่ะมันจะใช้เวลานานขนาดไหนในการเป่าขนให้แห้งสนิทยันเท้า
สู้ๆนะเรื่องนี้พี่จะไม่ยุ่งไปดีกว่ากลัวโดนอาบด้วย
ตัวนี้มีเซ็นเซอร์รักษาความปลอดภัยแบบเรียลไทม์เลยค่ะถึงแปดจุดเลยแล้วเสียงค่อนข้างเบาค่ะต่ำกว่าสี่สิบห้าเดซิเบลหนึ่งจุดที่เราโดนป้ายยาและรู้สึกว่าอยากได้เครื่องนี้มากๆเลยก็คือเป่าขนออกมาแล้วขนสวยค่ะลมที่ออกมาเป็นลมประจุลบนะคะช่วยทำให้ขนสวยไม่ชี้ฟูมีน้ำหนักลมหมุน สามามร้อยหกสิบ องศาเลยค่ะ อยากจะเอาหัวตัวเองเข้าไปเป่าแทน ลูกใช้ไดร์เป็นหมื่นเราใช้ไดร์แบบแลกแต้มมาด้วยซ้ำ พอครบหนึ่งชั่วโมงขนน้องแห้งเกือบหมดเลยค่ะ ยกเว้นขาหลังด้านบน ด้านล่างเนี่ยแห้งหมดแล้วทั้งสี่เท้าเลย แต่เหลือด้านบนขาหลัง เป็นจุดที่แห้งช้าที่สุด เราเลยเพิ่มเวลาเป็น ยี่สิบ นาทีนะคะ หลังครบ ยี่สิบ นาทีขนมปังก็อบเสร็จฟูพอดีเลยค่ะ ดูนุ่มฟูและตัวหอมน่าฟัดที่สุดเลยค่ะ
เฮ้ยเจ็ดนาทีไปแล้ว
เฮ้ย แห้งเลย
ลืมให้ดูว่ามีรูระบายอากาศด้วยนะคะ ทั้งซ้ายทั้งขวาเลย แล้วก็ปุ่มเปิดปิดเครื่องอยู่ข้างหลังนะคะ อาบน้ำเสร็จก็ต้องมีรางวัลให้น้องๆด้วยนะ เขาจะได้จำได้นะคะว่าหลังการอาบน้ำเนี่ยมีรางวัลรออยู่ อาจจะยอมให้เราอาบง่ายขึ้นก็ได้ในครั้งหน้า มั้ง คิดว่าใช้เวลาทั้งหมดไป หนึ่งชั่วโมงยี่สิบ นาทีนะคะ แบบแห้งสนิทเลย แล้วก็หวีขนซับตัวแค่ครั้งเดียว ตอนที่เริ่มเป่าขนนะ ตัวก็จะหอมไปประมาณอาทิตย์นึงค่ะ ช่วงนี้ก็จะโดนเราฟัดบ่อยหน่อย เดี๋ยวมารอดูของเชลนะคะ ว่าจะใช้เวลากี่นาที เพราะว่าเชลอ่ะขนหนาด้วยค่ะ
มีขอรางวัลหน่อยครับ